เราต้องรู้ว่าวิตามิน A มันเป็นอะไรที่พิเศษ มันสามารถเกิดเป็นพิษได้ <laughs> ที่กินเยอะแล้วมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นใน 1 วันเนี่ยก็คือควรกินแค่ 5,000 ไม่เกิน 10,000 IU นะ แต่ถ้าจะเป็นรูปแบบที่ปลอดภัยนะคะ ก็แนะนำว่ากินในรูปแบบของแคโรทีนอยด์ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะเรามาคุยกันวันนี้ในเรื่องของสารเสริมอาหารกันบ้างนะในกลุ่มของ supplement นะคะ ผู้หญิงในแต่ละช่วงวัยในวัยที่แบบ 40-50 ว่า Healthy Women เนี่ยนะควรที่จะเสริมสารอาหารอะไรบ้างนะคะ อันแรกพูดถึงในเรื่องของวิตามิน B ในที่นี้หมายถึง B รวมไปเลยนะจ๊ะ ก็คือควรที่จะกินทุกวันนะคะ อย่างน้อยในโดสที่เขาแนะนำนะก็คือกิน 50 มิลลิกรัมนะคะ 2 ครั้งต่อวันนอกจากนี้มีวิตามินอะไรอีก D เวลาที่เราวัดวิตามิน D เราต้องไปเจาะเลือด วิตามิน D ในที่นี้เนี่ยนะคะ หมายถึงวิตามิน D3 นะ มันจะเป็นตัว active แล้วก็ในอาหารก็มีน้อยนะ ส่วนใหญ่ก็คือได้รับจากแสงแดด หรือไม่ก็กินเป็นในรูปของ supplement เข้าไป ถึงจะได้รับ D3 ในสัดส่วนปริมาณที่หวังผลได้ในเรื่องของการออกฤทธิ์ต่อร่างกายแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการในการที่เราจะกินวิตามินดีก็คืออย่างน้อย 5,000 IU ต่อวันนะคะ ให้ keep ค่าเลือดอยู่ที่ 60-80 นาโนกรัม per ml นะ เวลาที่เราไปเจาะเลือด ค่าที่เราต้องการก็คือ 60-80 นาโนกรัม per ml แบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นค่าที่ได้รับผลอย่างที่เราพูดกันไป เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดูกหรือเป็นเรื่องของ immune ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีเป็น healthy woman เนี่ยนะ ต่อมานะคะ วิตามิน E เนี่ยนะมันก็จะมีหลายรูปแบบ tocopherol tocotrienol นะคะ เอาจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบผลลัพธ์แบบไหนนะคะ ก็ถ้าเป็น tocopherol เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในรูปของ antioxidant แบบทั่วๆไปมันจะป้องกันไม่ให้ผนังเซลล์เสื่อมสภาพง่าย ไม่ทำให้เซลล์แก่นั่นเองนะ ส่วน tocotrienol มักจะป้องกันเรื่องของหัวใจหลอดเลือดนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะกินในรูปแบบที่มัน mix กันก็ได้นะคะ ก็คือมีทั้ง tocotrienol tocopherol อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาง่ายๆก็คือวันหนึ่งควรกิน 400 IU ต่อวันนะคะต่อมานะคะ นอกจากนี้มาดูเรื่องของ mineral หรือว่าเกลือแร่ ตัวแรกที่จะพูดถึงนะคะ ในกลุ่มวัย 40-50 เนี่ยนะ มีหลายคนถามเรื่องของแคลเซียมมา ขนาดที่แนะนำกันนะ ให้ทาน 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะต่อวันนะคะ ต้องบอกว่าแคลเซียมเนี่ยกินเยอะไปอันตรายนะต่อมานะคะ ก็จะมีเรื่องของโครเมียมเป็นเกลือแร่ที่สำคัญและจำเป็น แต่ร่างกายต้องการไม่ถึง 100 มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือต้องการน้อยแต่ต้องการนะการเสริมโครเมียมก็วันละ 200 ไมโครกรัมนะไม่ใช่มิลลิกรัมนะไมโครคือมัน1ยกกำลังเท่าไหร่ -6 เนาะเพราะฉะนั้นมันน้อยมากนะคะมันอยู่ในไหนอะโปรตีนเนื้อสัตว์ต่างๆแต่ถ้าจะเสริมนะคะให้เสริมเป็นโครเมียมในรูปของ picolinate มันก็จะเป็น chelate amino acid นะตัวนี้มันก็จะทำให้การดูดซึมได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนะคะเพราะเราต้องการแค่200ไมโครกรัมต่อวันนะคะนิดเดียวทีนี้อีกอันนึงก็คือ copper หรือทองแดงอันนี้ร่างกายก็ต้องการ 1-2 มิลลิกรัมต่อวันนะคะก็ต้องการน้อยตัวหนึ่งที่จะวัดความแข็งแรงของร่างกายโดยเฉพาะในเรื่องของระบบ immune เขาก็จะมีสัดส่วนอันนึงเขาเรียก copper ต่อสังกะสีว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะสะท้อนถึงสุขภาวะที่แข็งแรงสมบูรณ์ของร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวทองแดงเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญและจำเป็นนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเผาผลาญต่างๆในร่างกายของเรานะหรือเกี่ยวกับในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องการ 1-2 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแต่ตัวนี้มันก็ดูดซึมและเอาไปใช้ได้ยากอีกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องทานในรูปแบบของ Copper Supplement Cupric Oxide ต่อมานะมีกรดไขมันที่สำคัญก็คือ EPA กับ DHA ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในโอเมก้า 3 ที่สำคัญเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบนะโดยเฉพาะการอักเสบของหลอดเลือดหรือในคนที่อ้วนมี fat cell เยอะมันก็จะปล่อยสารก่ออักเสบออกมาเยอะนะคะหรือในคนที่กินของทอดแล้วก็เพิ่มการกิน EPA กับ DHA เพื่อที่จะไปป้องกันไม่ให้โอเมก้า 6 มันมาทำลายร่างกายของเรานะเราก็กินโอเมก้า 3 เข้าไปเพราะฉะนั้นมีในน้ำมันปลาการกินน้ำมันปลาเนี่ยก็คือให้ EPA กับ DHA บวกกัน 1,000 มิลลิกรัมต่อวันสมมุติว่าในน้ำมันปลา 1 เม็ดมี EPA 360 มี DHA 240 อย่างเงี้ยบวกกันก็จะเท่ากับ 600เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินน้ำมันปลายี่ห้อนั้นอะอย่างน้อย 2 เม็ดต่อวันเป็นต้นมันก็จะได้เท่าไหร่ 1,200 ถูกป่ะก็คือเอาให้มันมากกว่า 1,000 อ่ะพวกเรานะต่อมาแมกนีเซียมตัวแมกนีเซียมมันก็จะสำคัญกับในเรื่องของการทำให้กระดูกแข็งแรงแมกนีเซียมสำคัญต่อในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายแบบ relax ก็จะทำให้นอนหลับดีด้วยนะคะทำให้ร่างกายแบบสงบเพราะฉะนั้นมันมีคุณสมบัติหลายอย่างไหมเรื่องของกระดูกแข็งแรงแมกนีเซียมเนี่ยมันก็มีฤทธิ์ระบายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็คือกินเข้าไปก็จะทำให้แบบถ่ายได้ง่ายด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มักจะแนะนำว่ากินก่อนนอนเท่าไหร่ล่ะวันหนึ่งก็ประมาณ250ถึง 500 มิลลิกรัมนะต่อวัน กินประมาณนี้ ถามว่าถ้ากินเยอะกว่านี้ท้องเสีย ตัวซีลีเนียมตัวนี้สำคัญ ตัวนี้ขาดบ่อยแต่มักไม่รู้ว่าขาด แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บอ้าวร่างกายดีขึ้นมาทันทีซีลีเนียมเนี่ยนะคะเราต้องการ100 ไมโครกรัมต่อวันนะคะ อันนี้ก็จะมีในรูปแบบของอาหารเสริมช่วยเรื่องของการทำงานของไทรอยด์นะอาหารทั่วไปก็เป็นแบบ Brazil nut ก็ได้นะ ก็จะมีซีลีเนียมอยู่นะคะแต่ก็จะกินเสริมเป็นแบบเม็ดละ100 ไมโครกรัมวันละเม็ดก็ได้นะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีก มีในเรื่องของ zinc ก็คือแร่ธาตุสังกะสี อย่างน้อยวันละ 15 มิลลิกรัมต่อวัน ผู้หญิง 30-50 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะว่าเราหวังผลอย่างอื่นด้วย zinc ขนาด 50 มิลลิกรัม มันจะไปเทสโทสเตอโรนเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจน มันก็จะมี zinc เนี่ยนะมาเป็นตัวขัดขวางไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนที่มากเกินไปทีนี้เขาพูดถึงวิตามิน A อีกตัว เวลาเรากินเนี่ยให้กินในรูปแบบของแคโรทีนอยด์การกินวิตามิน A เราต้องรู้ว่าวิตามิน A มันเป็นอะไรที่พิเศษ มันสามารถเกิดเป็นพิษได้ <laughs> ที่กินเยอะแล้วมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นใน 1 วันเนี่ยก็คือควรกินแค่ 5,000 ไม่เกิน 10,000 IU นะ แต่ถ้าจะเป็นรูปแบบที่ปลอดภัยนะคะ ก็แนะนำว่ากินในรูปแบบของแคโรทีนอยด์มันเป็นโปรวิตามิน A มันไม่ได้ทำให้เกิดพิษ ถ้าใครกินอาหารที่มีสีส้มสีเหลืองเป็นประจำอยู่แล้ว กินมะละกอ กินแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะทำให้ได้พวกแคโรทีนอยด์เข้าไป แล้วร่างกายก็จะเปลี่ยนไปเป็นวิตามิน A นะคะ ก็เอาไปใช้ได้ อันนี้จะปลอดภัยกว่านะคะ หรือถ้ากินในรูปแบบของอาหารเสริมก็เลือกเป็นแคโรทีนอยด์ไม่ต้องกินวิตามิน A โอเคนะคะ วันนี้หมอศรินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย